ติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน
อ่าคุณหมอครับเชิญครับ
ฮัลโหล
อ่าฮัลโหลได้ยินครับ
สอสอคะ นักประวัติศาสตร์ไทยหัวใจขแมร์ทั้งหลาย และนักวิชาเกิน หลักมนุษยธรรมน่ะ ของทางการแพทย์มันจะอิงด้านกฎหมายด้วยนะคะ ในความเป็นจริงแล้ว ในทางการแพทย์เขาไม่ให้คู่กรณีทำการรักษากันค่ะ หรือแม้กระทั่งคู่กรณี ถ้าตามกฎหมายแล้วยังไม่อาจที่จะเซ็นอนุญาต ให้หมอรักษาคู่กรณีของตัวเองเลย
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าหากทำการรักษาแล้วเกิดตุยเย่ขึ้นมาเนี่ย เขาจะโวยวายว่าจงใจทำให้คนไข้ตุย เพราะด้วยเหตุว่าเป็นคู่กรณีกัน แค่เนี้ยประเทศไทยยังเดือดร้อนไม่พออีกเหรอ ใช้ให้มันถูกนะคะ หลักมนุษยธรรมนะคะ ของทางการแพทย์มัน
ไอ้เหี้ยแม่งนักการเมืองแดกข้าวอ่ะแดกข้าวกล่องอ่ะกล่องละสามร้อยสี่ร้อยบาทอ่ะเออแต่ทหารไปรบหน้าแนวอ่ะเออข้าวเหนียวหมูปิ้งครับข้าวเหนียวเนื้อเนื้อทอดครับเออ แม่งคุณภาพชีวิตต่างกันว่ะฟังคุณหมอนะครับอ่าอยากให้ฟังครับ
สายสุดานะคะ จากความในใจนะคะจากคนหน้าด่านนะคะที่เป็นทั้งผู้ประสบภัยนะคะหมอเป็นคนกันทรลักษ์นะคะบ้านของแม่หมอเนี่ยอยู่ห่างจากตัวชายแดนแค่ห้ากิโลนะคะในวันที่เกิดตัวหมอเองนะคะก็ปฏิบัติหน้าที่ณโรงพยาบาลโนนคูนนะคะซึ่งต้องอยู่เวรนะคะ <coughs> ระหว่างนั้นคือครอบครัวทุกคนก็ยังอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ ระหว่างนั้นก็เกิดเหตุแรกก็คือเขาบอกว่ามีการยิงกันนะคะที่ช่องบกนะคะแล้วก็ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะเริ่มมีการปะทะนะคะแล้วก็ มีระเบิดนะคะลูกแรกที่มาลงที่เซเว่นนะคะบ้านผือทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะคือทุกคนก็แตกกระเจิงนะคะตอนนั้นลูกสาวก็ยังอยู่โรงเรียนนะคะพ่อกับแม่ยังอยู่ที่บ้านที่บ้านด่านนะคะตอนนั้น คือเราต้องเตรียมรับสถานการณ์ที่โรงพยาบาลโนนคูนนะคะเนื่องจากต้องมีการอพยพคนไข้นะคะจากโรงพยาบาลกันทรลักษ์นะคะซึ่งซึ่งมีจำนวนมากทีมโรงพยาบาลโนนคูนนะคะก็ประสานเข้าไปช่วยนะคะในจุดที่ดูแลผู้ผู้บาดเจ็บนะคะที่โรงพยาบาลกันทรลักษ์นะคะระหว่างนั้นหมอก็ตรวจคนไข้ที่โรงพยาบาลไปด้วยแล้วก็รับสถานการณ์ไปด้วยนะคะ มันเป็นการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์เนาะเพราะทีมหมอก็อยู่ทางนู้นสักพักหนึ่งนะคะน้องพยาบาลที่นั่งอยู่ข้างกันนะคะก็ บอกว่าคุณหมอโรงพยาบาลโรงพยาบาลพนมดงรักโดนยิงนะคะ <coughs> พอหลังจากยิงหมอก็รีบติดต่อครอบครัวนะคะให้อพยพจากโรงพยาบาลในตัวอำเภอกันทรลักษ์นะคะโทรถามแม่นะคะที่อยู่ที่บ้านด่านนะคะก็บอกว่าตอนนี้ยังมีเสียงปืนเยอะมากพ่อกับแม่ก็คือต้องไปหลบอยู่ในหลุมหลบภัยนะคะกว่าจะอพยพออกมาได้นะคะด้วยการอพยพนะคะคนอำเภอกันทรลักษ์เยอะมากนะคะกว่าทุกคนเนี่ยจะออกจากพื้นที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาในการเดินทางนานมากนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ข่าวนะคะบอกว่ามีลูกกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมัน ตกใกล้กับบริเวณโรงพยาบาลซึ่งได้รับการบอกว่าโรงพยาบาลกันทรลักษ์เนี่ยกลายเป็นเป้าถูกยิงนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยหนีตายนะคะเข้ามานะคะที่โรงโรงพยาบาลเบญจลักษ์โรงพยาบาลศรีรัตนะและโรงพยาบาลโนนคูนนะคะซึ่งคนไข้เยอะมาก คนไข้ที่หมอดูแลนะคะคือกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดนะคะแต่ไม่สามารถทำการผ่าตัดได้เนื่องจากคุณหมอศัลยกรรมนะคะต้องไปดูแลผู้บาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์ที่ลูกระเบิดลงที่เซเว่นนะคะ แล้วคนไข้ก็ถูกนำส่งที่โรงพยาบาลโนนคูนและทำการผ่าตัดที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลโนนคูน ซึ่งปกติเราควรจะได้รับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลที่อยู่ในห้องที่มีห้องผ่าตัดแต่คือณวินาทีนั้นคือ
ใจเย็นครับหมอใจเย็นครับอ่า อ่าหมออย่าร้อง
มันทำอะไรไม่ได้
ใจเย็นครับคุณหมอครับ
คนไข้เยอะมากแต่เจ้าหน้าที่เราคือน้อยนิดนะคะ
เคสฉุกเฉินนะครับ
และมากไปกว่านั้นก็คือมีผู้ที่ อพยพได้รับบาดเจ็บจากการประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหลายคนคนที่อยู่ในศูนย์อพยพเกรงใจโรงพยาบาลไม่เข้ามารักษากับหนูทำให้เขามาอีกทีก็คือหัวใจหยุดเต้นแล้วต้องได้รับการ ซี พี อาร์ ตอนตีสามกว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆบ้านของหนูที่บ้านด่านก็เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแบบรุนแรงความเป็นความตายเท่าๆกันต้องรีบส่งตัวไปสวนหัวใจไม่นับรวมคนอื่นๆที่ได้รับความเจ็บป่วย ที่เข้ามารักษาที่เรานะคะ
อืม
หนูก็ทำได้แค่ภาวนานะคะให้สถานการณ์เนี่ยมันกลับมาสงบได้อย่างเร็ววันนะคะคนทุกคนคิดถึงบ้านนะคะแม่หนูก็คิดถึงบ้านนะคะทหารทุกคนก็คิดถึงบ้านนะคะเขามีลูกมีเมียผู้เสียชีวิตก็ต้องได้รับการเยียวยาดูแลนะคะครอบครัวของเขานะคะเขาไม่สมควรตายในเหตุการณ์นี้เขาคือผู้บริสุทธิ์หยุดเรียกร้องเพื่อเขมร เพราะเขมรมันทำร้ายประชาชนไทย
ถูกต้องครับหมอ
หยุด ที่จะดูแล คนเขมร เพราะมันไม่เคยเห็นหัวคนไทยจะอีกนานแค่ไหนที่ไทยต้องเป็นเหยื่อที่มันระบายอารมณ์คุณตาของหนูเสียชีวิตจากการเหยียบกับระเบิดของเขมรแดงที่มาวางไว้ที่ฝั่งไทยฝากถึงทุกคนนะคะช่วยเหลือกันนะคะตอนนี้อะไรช่วยได้ก็ช่วยนะคะถ้าใครนะคะต้องการความช่วยเหลือถ้าหมอนงเป็นกระบอกเสียงได้หมอนงยินดีดูแลทุกภาคส่วนนะคะทั้งคนไข้ผู้อพยพทหารญาติของผู้เสียชีวิตส่งข้อมูลมาให้หมอนงได้เลยค่ะ
ว่า อ่าอ่ะกดหัวใจหน่อย เป็นกำลังใจคุณหมอท่านหน่อย อ่าคุณหมอท่านอยู่ในพื้นที่การสู้รบ อ่าฟังเสียงท่านพูดก็ ท่านกั้นน้ำตาไว้จะไม่อยู่นะคือคนเราเรานั่งอยู่ห่างไกล เราไม่เห็นบรรยากาศ เราไม่เห็นบรรยากาศเหล่านั้นแต่คนที่อยู่ในพื้นที่เขาเขาเห็นครับเห็นตามตาครับ แล้วก็ไอ้สีส้ม ไอ้สีส้มเนี่ยโอ้โห มา ทำรออีกแล้วเออมาทำรออีกแล้วครับ โรงพยาบาลเราถูกยิงครับเออผู้ป่วยเรารอผ่าตัดตัดผ่าตัดไม่ได้เออต้องต้องอพยพอ่ะ เออแล้วไงไงเออสีส้มกลับออกมาโอ้ยเออพอเราบอกว่าเราไม่เราไม่รับเขมรเออเราไม่ดูแลเขมรอีกแล้วนะเออเป็นไงครับไทยทะเลาะกันครับ เออเขมรนั่งหัวเราะเออเห็นไหมเขมรมันแค่ปล่อยข่าวครับเออมันแค่พูดครับเออบอกว่าเออขอหน่อยนะเออขอให้เออเออไอทหารเขมรที่บาดเจ็บอ่ะข้ามไปรักษาพยาบาลฝั่งไทยครับเออฝั่งเราเนี่ยแล้วมันมาขอกับใครครับคำขอของมันเนี่ยมันเหมือนตบหน้าเรานะครับ อ่าจริงไหม เอฟ ซี จริงไหม เอออันนี้อันนี้จากวันที่ยี่สิบเก้านะครับสายๆวันที่ยี่สิบเก้า เอ่อที่มันมาประชุมกันน่ะเอ่อระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรมาคุยกันน่ะเออแล้วมีคำขอแบบนี้ขึ้นมา เออแล้วต่อมาก็เออมีการสื่อสารมาถึงเบื้องบนเออเบื้องบนก็ปฏิเสธครับเออไม่รับเออไม่รับอ่ะ แล้วยังไงครับสีส้ม เออสีส้มออกมาประนามเออออกมาประนามทหารเรา เออทหารเราตายไปสิบห้าคนครับขาขาดไปแน่ๆเลยสามคนครับเออแล้วบาดเจ็บอื่นอีกอ่ะเออตาบงตาบอดอีกมีไหมอ่ะเออสะเก็ดระเบิดไปฝังในปอดในตับในไตอะไรพวกนี้อีกอ่ะอีกกี่คน เอาใจเขมรครับเออโจมตีเราครับ นะโจมตีไทยด้วยกันเออคุณหมอโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อ่าพวกเราเนี่ยดูแลคนเขมรมาช้านานครับเอ่อตัวเลขปีที่แล้วน่ะเท่าไหร่เอ่อ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับ อ่าตัวเลขนะค่าใช้จ่ายนะเฉพาะประเทศเขมรอย่างเดียวนะครับที่เบิกไม่ได้เนี่ย ที่เก็บเงินการรักษาพยาพยาบาลไม่ได้เนี่ย สี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับ สีส้มว่ายังไงครับ ไหนจะต้องให้สวัสดิการการเรียนการศึกษาอีกครับ มาเรียนฟรีในประเทศไทยภาคบังคับอ่ะ ยังไงอีกจะเอายังไงอีกเขมรอยากได้อะไรอีกบอกมาครับ อยากได้ดินแดนอยากได้ปราสาท มารบกับทหารไทย นะบาดเจ็บก็มาขอรักษาตัวโรงพยาบาลไทย เออมันตบหน้าเรานะครับ เออมันเหยียบหน้าเรานะเขมรน่ะนำเสนอแบบนี้นะ
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จะผิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ
อืม อ่าอ่านี่
ที่ชื่ออนุสัญญาเจนีวาเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลคนเจ็บจากการรบ ก็ต่อเมื่อโรงพยาบาลปฏิเสธไม่รักษาทหารหรือเชลยศึกกัมพูชา หรือพลเรือนชาวกัมพูชาที่ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย และบุคคลเหล่านั้นจะต้องเป็นบุคคลที่ตกอยู่ในอำนาจการควบคุมดูแลของกองทัพไทยหรือประเทศไทยเท่านั้นครับ ตามหลักการที่อนุสัญญาข้อ สิบสอง ได้กำหนดเอาไว้ ซึ่งตอนนี้นอกจากทหารกัมพูชาที่ตกเป็นเชลยศึก ที่กองทัพไทยได้ควบคุมตัวไว้และเราก็ได้ดูแลตามหลักมนุษยธรรมอยู่ ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะไม่มีคนเขมรกัมพูชาอื่นที่ลี้ภัยจากประเทศกัมพูชาเข้ามายังประเทศไทยและได้เข้ามาตกอยู่ในอำนาจการควบคุมของกองทัพไทยเพิ่มเติมอีก ซึ่งขอย้ำว่าอนุสัญญาฉบับนี้ไม่ได้คุ้มครองคนเขมรซึ่งเป็นคนประเทศกัมพูชาประเทศคู่พิพาทกับเราทุกคนนะครับเพราะจะคุ้มครองเฉพาะคนเขมรเพราะที่ตกอยู่ในอำนาจการควบคุมดูแลของ
อืม อ่า อ่า เข้าใจไหมทีเนี้ย เอ่อ ไอ้ที่สีส้มมันมาบอกว่าเรา เอ่อ ผิด เอ่อ ผิดกฎเจนีวา ผิดกฎ เอ่อ กาชาดสากล ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ เอ่อ ปฏิเสธไม่ ไม่รักษาพยาบาลคนเขมรเนี่ย เออ